ญาติที่รักทุกท่านครับ ผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่การที่ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลขหนึ่งแล้วเชิญชวนให้ญาติไปทำการบ้านจากวิดีโอหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดนะครับแล้วญาติไปทำจริงๆจะนำไปสู่การพัฒนาจิตใจของตนนำไปสู่การพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนำไปสู่การพัฒนาทีมและพัฒนาสิ่งต่างๆทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งวิดีโอหมายเลขสี่นี้นะครับผมจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากๆที่มีผลต่อสภาพของทุกชีวิต ผมว่าพวกเราส่วนใหญ่เป็นเหมือนกันก็คือเราต้องไปโรงเรียนก่อนไปโรงเรียนเนี่ยเราก็จะรับเงินจากคุณพ่อคุณแม่อาจจะขอเงินอาจจะรับเงินนะครับหรืออาจจะใส่บัญชีให้เราก็แล้วแต่นะครับแต่เรารับเงินแล้วเราไปเรียนหนังสือ จากนั้นครับเราก็ทำอย่างนั้นซ้ำๆไม่ใช่ไม่ใช่ทำแค่วันเดียวนะทำซ้ำๆจากนั้นเราก็จะไปฟังครูซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจดบนกระดานหรือให้เราจดหรือให้เราทำอะไรบางอย่างแล้วเราไปกาข้อสอบเราคิดว่านั่นคือสำเร็จแล้ว จากนั้นครับการที่เราอยากทุกวันนี้สะดวกครับเราอยากกินข้าวเราก็ไปซื้ออยากกินอะไรบางทีเราก็ไปร้านสะดวกซื้ออยากฟังเพลงเพราะๆเราก็แค่กดมันเหมือนกับอาหารจานด่วนเสิร์ฟให้เราง่ายๆญาติที่รักทุกท่านครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยส่งผลยังไงกับเราบ้างสิ่งที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอาจจะทำงานรับเงินเดือนทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันส่งผลยังไงกับเราบ้างผมเรียกสิ่งทั้งหมดอ่ะเป็นเป็นคำว่าวังวนแล้วเราจะยกระดับวังวนชีวิตที่ดีให้กับตนเองและพวกพ้องได้ยังไงนะครับนี่คือโจทย์นะครับวิดีโอนี้มันสั้นมากๆผมก็จะขอบอกต่อด้วยเนาะเพื่อให้ญาติไปดูตั้งแต่วิดีโอหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดแล้วตอบการยกระดับวังวนด้วยตัวญาติเองแต่สิ่งที่ทำให้ผมนะครับหลังจากที่ผมคิดคำว่าวังวนออกนะครับผมไปเจอวิดีโอหมายเลขหนึ่งซึ่งไปฟังแล้วเนี่ยมีประโยชน์มากลองลองเอามาดูนะครับคำว่าทำสิบเอ็ดสิ่งนี้ตั้งแต่วันนี้แล้วอีกห้าปีจะขอบคุณตนเองลองไปดูได้เลยครับวิดีโอของของท่านท่านนี้นะครับพิมพ์เข้าไปในใน YouTube นะครับทำสิบเอ็ดสิ่งนี้ตั้งแต่วันนี้แล้วอีกห้าปีจะขอบคุณตนเองท่านพิมพ์เข้าไปแล้วก็คือผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่ผมเจอจุดสำคัญจริงๆอะแหละนะครับในการที่จะพัฒนาตนพัฒนาทีมพัฒนาสิ่งต่างๆทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้นแต่คนเนี้ยพูดได้ดีกว่าผมนะครับในเรื่องนี้ในจุดสำคัญบางจุดแต่ผมก็จะมาชี้จุดสำคัญให้ญาติว่าญาติจะสามารถยกระดับวังวนชีวิตของตนและทีมให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไรนะครับในวิดีโอหมายเลขห้า หก เจ็ดต่อไปนะครับอย่างเหมาะสมแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ บอกต่อบอกต่อให้หน่อยนะครับ เพราะว่า อยากให้คือถ้าสังคมดีสิ่งต่างๆดีขึ้นในสังคมไทยเนี่ยเรามี จี ดี พี เยอะขึ้นเรามีมวลรวมความสุขเยอะขึ้น มันก็ดีถูกต้องไหมครับแต่อย่าเพิ่งว่าผมนะครับเพราะว่าถ้าญาติไปดูวิดีโออื่นๆเนี่ยคำตอบจะชัดเจน เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมยังยืนยันว่า คุณสมบัติ ความสามารถพลังและคุณภาพ จนกลายเป็นนิสัย ของการบอกสอนตนเองของการคว้าโอกาสได้เองเนี่ย เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆอยากให้ญาติไปปลูกด้วยตนเองขอบพระคุณครับ